สวัสดีค่ะ ชาวโซเชียลนะคะจำเมจิได้ไหมคะคัคกิ่งรักค่ะแหม มันไม่เหมือนตัวจริงเลยใช่ไหมคะ คือว่าจะบอกว่าวันนี้เราอะสวยหุ่นดีมากพูดเลย หุ่นดีแค่ไหนเรามาดูกัน เชอะชุดเล็ก <laughs> ชุดเล็กมากเพราะว่าเรามีตัวช่วยค่ะ อย่าง Lipotwin กินง่ายมากเลยค่ะ สอง เม็ดนะคะ ก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองเช้าเย็นทำแบบนี้เป็นประจำนะคะ โดยที่เราแบบทานกันไปก่อนเลยต่อเนื่องนะคะ พอถึงเวลาแบบผอมลงแล้ว คุณผู้ชมทุกๆท่านก็สามารถเว้นระยะในการทานได้ แล้วที่สำคัญนะคะ กินของที่เราชอบได้ด้วย ไม่ว่าจะแบบหนักเท่าไหร่ก็ตามอย่างเมจิเคยหนักที่ หกสิบสี่ ตอนนี้เหลือ ห้าสิบสอง เอง เล็กมากพูดเลย แต่ถ้าเกิดว่ากินต่อเนื่องไป ก็จะลดลงไปเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากให้ชาวโซเชียลหุ่นดีเหมือนกัน มีชุดเล็กๆเหมือนกันเห็นไหมคะ แบบว่าชุดเล็กมากจะทำไงดี เลยมาแบ่งปันความผอมให้กับทุกคนค่ะ อยากให้ทุกคนผอมหุ่นดีและสุขภาพดีนะคะ